สวัสดีค่ะ เรามาพบกันกับ aksononlearn สำหรับวันนี้เราก็พบกันกับวิชาดนตรีนะคะ ครั้งที่แล้วเราก็ได้เรียนรู้กันจบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันต่อเลย เรามาดูลักษณะของวงดนตรีไทยกันเรามาดูซิว่าวงดนตรีไทยนั้นมีลักษณะอย่างไรกันบ้างถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลย วงดนตรีวงที่1ก็คือวงปี่พาทย์นะคะ เป็นวงดนตรีที่เกิดจากการผสมผสานระหว่างเครื่องตีและเครื่องเป่านั่นเอง ซึ่งจะมีเครื่องประกอบจังหวะด้วย เช่น ฉิ่ง ฉาบกับโหม่งนี่เป็นหลักเลยนะคะ ในวงปี่พาทย์ของเรานะคะ เอาล่ะ เรามาดูวงปี่พาทย์วงที่1ก็คือวงปี่พาทย์เครื่อง5นั่นเอง เรามาดูซิว่ามีเครื่องดนตรีอะไรกันบ้าง ไล่กันไปเลยนะ ประกอบไปด้วย 1. ปี่ใน 2. ระนาดเอก 3. ฆ้องวงใหญ่ 4. ตะโพน 5. กลองทัด และสุดท้ายคือฉิ่ง นี่เขาเรียกว่าวงปี่พาทย์เครื่อง 5 นั่นเองนะคะ ต่อไปรู้วงปี่พาทย์เครื่อง 5 แล้ว ทีนี้ต้องมารู้ว่าวงปี่พาทย์เครื่องคู่นั้นมีอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปจำแนกกันเลย 1. ปี่ในและปี่นอก 2. ระนาดเอกและระนาดทุ้ม 3. ฆ้องวงใหญ่และฆ้องวงเล็ก 4. กลองทัด 5. ตะโพน 6. ฉาบเล็กและฉาบใหญ่ 7. โมง 8. ฉิ่ง 9. กรับ เอาละเด็กๆ เรามาดูซิ นี่เลย เครื่องดนตรีที่คู่กัน ปี่ในจะคู่กับปี่นอก เก่งมาก 2. ระนาดเอกจะคู่กับระนาดทุ้มนะคะ ฆ้องวงใหญ่จะคู่กับฆ้องวงเล็กและอะไรเอ่ย ฉาบเล็กจะคู่กับฉาบใหญ่ นี่เลยลักษณะของปี่พาทย์เครื่องคู่ เครื่องดนตรีเหล่านี้จะอยู่เป็นคู่กันนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่ว่ามีเครื่องดนตรีอะไรกันบ้างนะ คราวนี้เริ่มตั้งแต่ชิ้นที่1เลยก็คือปี่ในคู่กับปี่นอกนะคะ 2 ระนาดเอกก็จะคู่กับระนาดทุ้ม 3 ฆ้องวงใหญ่ก็จะคู่กับฆ้องวงเล็ก เดี๋ยวก่อนเด็กๆ ในข้อที่ 4 นี้เลย จุดแตกต่างก็คือจะมีระนาดเอกเหล็ก แล้วก็ระนาดทุ้มเหล็กเพิ่มเข้ามานั่นเอง เพื่อความกังวานและมิติของเสียงในวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่นั่นเองนะคะ เราไปดูกันต่อเลยว่ามีเครื่องอะไรกันอีกบ้างก็จะมีกองทัดตะโพนชิงโมงฉาบเล็กและฉาบใหญ่สุดท้ายก็คือกรับนั่นเองนะคะ เอาละค่ะเด็กๆคราวนี้เรามาดูลักษณะของเสียงในวงปี่พาทย์กันเลยนะสิ่งสำคัญของวงปี่พาทย์จะมีลักษณะของเสียงเล็กแหลมแล้วก็สูงแล้วก็เราจะเน้นในเครื่องเป่าและเครื่องตีเป็นหลักในวงเลยนะคะเด็กๆนะสิ่งสำคัญนี่คือรูปภาพตัวอย่างของเรานั่นเองก็คือวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่นั่นเองนะคะ เอาล่ะเรามาดูกันต่อวงเครื่องสายมีลักษณะอย่างไรแน่นอนวงเครื่องสายจะเน้นเครื่องสีเครื่องดีดเป็นหลักเลยนะคะนอกจากนี้ก็จะมีเครื่องเป่าและเครื่องตีผสมอยู่เครื่องตีที่ผสมอยู่นั้นก็จะเป็นเครื่องดนตรีที่ประกอบจังหวะเท่านั้น เรามาดูลักษณะของเสียงในวงดนตรีเครื่องสายกันนะแน่นอนจะมีลักษณะเสียงที่นุ่มนวลอ่อนหวานเพราะเนื่องจากว่าเราใช้เครื่องดีดและเครื่องสีเป็นหลักนั่นเองต่อไปเดี๋ยวเรามาดูวงเครื่องสายเครื่องเดี่ยวกันนะคะว่ามีลักษณะของเครื่องดนตรีอะไรกันบ้างเริ่มกันเลย 1. ซอด้วง 2. ซออู้ 3. จะเข้ 4. ขลุ่ยเพียงอ 5. โทน 6. รามนาและ 7 คือฉิ่งนั่นเองจะมีอย่างละ 1 ชิ้นนะคะเด็กๆนะเอาล่ะเรามาดูเกร็ดความรู้กันสักหน่อยละเด็กๆคือซอด้วงนั้นจะอยู่ทางขวามือเป็นหลักนะคะในกรณีที่ตั้งวงจริงๆนะส่วนเครื่องดนตรีชิ้นอื่นๆนั้นจะจัดตำแหน่งตามรูปแบบนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูวงเครื่องสายเครื่องคู่แน่นอนสิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือจะมีจะเข้2ตัวนะซอด้วง2คันนะซออู้2คันนะแล้วก็มีขลุ่ยเพียงอและขลุ่ยลิบนะคะคู่กันมีโทนรามนาชิงฉาบโมงนั่นเองนะคะนี่คือลักษณะของวงเครื่องสายเครื่องคู่นะคะ ต่อไปเราไปดูวงมโหรีกันเลยเป็นลักษณะของวงดนตรีไทยซึ่งจะประกอบไปด้วยเครื่องดนตรีที่ครบเลยนะคะประเภทดีดสีตีแล้วก็เป่านะคะคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าลักษณะของวงมโหรีนั้นจะมีอะไรกันบ้าง ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูวงมโหรีเครื่องเดี่ยวกันนะคะว่ามีลักษณะเครื่องดนตรีอะไรกันบ้างเราไปดูชิ้นที่1กันเลยก็จะมีซอด้วงซออู้จะเข้ขลุ่ยเพียงอโทนรามนาฆ้องมโหรีซอสามสายฉิ่งระนาดเอกมโหรีและฆ้องวงใหญ่มโหรีนั่นเอง ต่อไปนะคะก็คือวงมโหรีเครื่องคู่นั่นเองสิ่งสำคัญเลยนะคะให้ทริคไว้นะคะข้อสังเกตของเราจำนวนเครื่องดนตรีนั้นจะอยู่กันเป็นคู่นะคะเด็กๆนะซึ่งจะมีจุดที่แตกต่างกันก็คือซอสามสายกับขลุ่ยจะเป็นคู่ที่มีขนาดเล็กและจะมีเสียงแหลมสูงนะจะเรียกว่าหลิบนั่นเองเช่นขลุ่ยหลิบหรือซอสามสายหลิบนั่นเองปัจจุบันซอสามสายหลิบนั้นหาได้ยากแล้วแล้วก็ไม่ค่อยจะมีคนนิยมเล่นแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของเครื่องดนตรีในวงมโหรีเครื่องคู่กันมีอะไรกันบ้าง 1. จะมีซอด้วง 2. ซออู้ 3. จะเข้อย่างละ2ตัว2คันนะคะเด็กๆนะ 4. จะมีขลุ่ยเพียงอขลุ่ยหลิบ 6. โทนรำนา 7. ฉิ่ง 8. ฉาบเล็ก 9. โมง 10. ซอสามสายหลิบนะคะ 11 กับพวง 12 ที่เพิ่มเข้ามาเลยก็คือระนาดเอกและระนาดทุ้มมโหรีนะคะอย่างละ1รางและสุดท้ายฆ้องวงใหญ่และฆ้องวงเล็กมโหรีนั่นเองนะคะสังเกตไหมคะเด็กๆเครื่องคู่นั้นจะมีเครื่องที่อยู่กันเป็นคู่เด็กๆสังเกตให้ดีนะคะ ต่อไปวงมโหรีเครื่องใหญ่แล้วนะเด็กๆนะเพิ่มอะไรเข้ามาบ้างนะเดี๋ยวเราไปดูกัน 1 เหมือนเดิมซอด้วงซออู้จะเข้ขลุ่ยอู้ขลุ่ยลิบขลุ่ยเพียงอนี่เลยสิ่งที่เพิ่มเข้ามาคือขลุ่ยอู้นั่นเองที่เพิ่มเข้ามานะคะต่อกันเลยนะต่อไปโทนรามนาชิงฉาบเล็ก โมงระนาดเอกมโหรีระนาดทุ้มมโหรีของวงใหญ่ของวงเล็กมโหรีกับพวงซอสามสายระนาดเอกระนาดทุ้มมโหรีนั่นเองสิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือซอสามสายกับขลุ่ยอะไรเอ่ยขลุ่ยอู้นั่นเองนะคะอย่าลืมนะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆหลังจากที่ได้เรียนกันจบไปแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education